สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายเฟื่องพากินมาแล้วจ้า วันนี้ยายเฟื่องพามากินก๋วยเตี๋ยวจ้าทุกคนจ้า ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นอีกแล้วจ้า เจ้า ประจำเจ้าเดิมจ้าทุกคนจ้า ก๋วยเตี๋ยวชิ้นใหญ่ๆ เนื้อใหญ่ๆ ชิ้นใหญ่ๆจ้า มาจ้ามาจ้า มากินด้วยกัน ขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะคุณผู้ชม ยายไม่ได้ลงคลิป ยาวมานานแล้วจ้าหลายวันแล้ว มันเบื่อเบื่อจ้าคุณผู้ชมจ๋า คือ ขี้เกียจตัดต่อบอกตรงๆเลยจ้ะ ลงแต่คลิปสั้นจ้ะ คลิปเรียว YouTube ก็ลงช่อง คลิปช็อตจ้ะคุณผู้ชม มากินด้วยกันจ้า ทุกคนจ๋ามากินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นกับยายเฟื่องจ้า อร่อยอร่อยจ้าทุกคนจ๋ามาจ้า
ช็อกโกแลตเนี่ยมันจะไปอยู่ในเลนนะ
แน่น้ำแข็งในกระติกกันเนาะ
นี้คือเป็น
เอาแก้วเดียวพอ นั้นสองแก้วแล้วนะ
เป็น
ลูกค้ายาย
สิ่งที่ในคลิปนี้
น้องใส่เองเลยไปดูน้ำให้น้องเร็วให้พี่เร็วเห็นพี่ด้วยน้องเร็ว
คลิปนี้เต็มๆของอย่างที่ผม
โอ้โหน้องอะไรตัวใหญ่กว่าล่ะ
จะ
เฮ้ย
มัน
บ้าน
เป็น
ยายก็ลืม
ในวิดีโอ
ไอ้ใหม่มันแก่กว่า
เนี่ยมันมีจุดอะไรที่ผมอยู่บ้าง
ไอ้ใหม่มันเกิดธันวา
คุณผู้ชมในเรื่องของไอ
วันนี้ไงวันเกิดเขาอะ
ชาลีเขาก็เป็นเด็ก
เกิดวันนี้อะใหม่
ตัวไม่ได้ร่ำรวย
เกิดวันนี้ไง
ที่ จนเด็กเชียร์กันไป
นี้
ซึ่งในขณะที่ชาลีเป็นเด็กเนี่ย ไม่ได้รับเงินเป็นขนมกินเนี่ยตัวเขาที่เป็นเด็ก มีโอกาสที่จะได้ซื้อสิ่งนั้นสิ่งนั้นซึ่งผมรออยู่ตรงนี้คุณผู้ชมจริงๆในเวอร์ชันต้นฉบับเนี่ยชาลีเขาได้ช็อกโกแลตมาจาก ที่เจอได้ซึ่งเจอโอเก็บได้นะครับช็อกโกแลตอะไรก็สูงได้ตัวทองแต่ในชาลีเวอร์ชันเด็กอ่ะ
ไหนน้ำอ่ะ
เพราะว่าในค่ำคืนนั้นเองตัวชาลีเนี่ยกำลังเดินเตะ
หาน้ำมาขวดเนอะ
ในยามค่ำคืนเนี่ยตัวเขาคิดถึงแต่ช็อกโกแลตของวิลลี่วองกาที่เขาอยากกินมากแต่เขาเนี่ยไม่มีตังค์ไปซื้อครับและในขณะนั้นเองตัวเขาเนี่ยสังเกตเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่เดินเตะๆออกมาจากร้านช็อกโกแลต
เดี๋ยวเราแป๊บ
ตัวเนี่ยก็เลยตัดสินใจทำสิ่งที่ผู้ชาย
ไปเติมน้ำแข็งเลย
เป็นตัวชาลีในนิทาน
ลูกค้ามาไก่
ในขณะนั้นเองตัวชาลีก็เลยตัดสินใจนำ
วันนี้ก็ใครไม่รู้ ไม่ได้เติมน้ำให้
มาจัดการผู้ชายคนนั้นไป
ยายไอ้ ยายโอนไอ้ตาหมาย เขามากินก๋วยเตี๋ยว ไอ้โอนไอ้ตาหมายเนี่ย
อ่า
มาเขาไม่เติมน้ำให้เขา
ไม่เติมน้ำมันเขาจะได้แกตังค์
ลูกค้ากันเองไม่เติมน้ำ
พ่อแม่เสียหมดแล้วเองอ่ะเขาไม่ต้องการกันเนาะ
อืม
มาใหม่ ตักข้าว
มาที่ฉากต่อมานะผมเป็นฉากที่ชาลีแล้วก็เด็กๆบรรดาเด็กๆเนี่ยจะได้เข้าไปในโรงงานช็อกโกแลตนะครับผมซึ่งก็ตามสไตล์ของหนังตัวชาลีก็ได้เจอกับตัววิลลี่วองกาแล้วก็พูดคุยกันเรื่อยๆตามแบบ
ยายออกไป
ตื่นเต้นมากๆก่อนที่จะบอกว่าพวกเธอจะได้ตื่นเต้นมากๆกับสิ่งที่เขาจะโชว์ให้พวกเธอก่อนที่ตัวเขานั้นจะเดินทางภายในโรงงานช็อกโกแลตของเขาก็ดูภาพปกติคุณผู้ชมแต่มันกลับมีอีกหนึ่งอย่างที่ผิดปกติครับผมนั่นก็คือภายในโรงงานช็อกโกแลตของเขามันกลับไม่มีลำธารช็อกโกแลตเลยแต่ลำธารมันมีมันคือลำธารของสีแดงฉานที่ดูยังไงมันก็ไม่ใช่ช็อกโกแลตแน่นอนครับ ก่อนที่ภาพจะเฉลยว่าณตอนนี้มันได้มีกลุ่มเอลฟ์ที่พวกแต่กำลังทำอะไรบางอย่างรวมถึงภายในโรงงาน
แล้วเขาเป็นอะไร
ซึ่งถ้าเกิดเราสังเกตดีๆก็จะเห็นว่าจู่ๆปีศาจของเขาเนี่ย
ประธานใหม่ด้วยเหรอ
ก็จะมีคำภาษาอังกฤษที่เขียนเอาไว้ หยิบชิ้นงานแบบนี้ของเขานั่นก็คือลำธารน้ำตกตามปกติในภาษาที่ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
อาบน้ำใหม่ ก่อน สะพานใหม่ อะไรครับ
เอาเกาเหลาเนื้อรวมครับ
เนื้อรวมจะเหลือแต่ลูกชิ้นกับเนื้อสดสบายนะลูกค้า
ได้ได้ได้
โอ้พูดเพราะพูดดิพูดเพราะ
แล้วหลับแดกเอาอะไรอ่ะ นะ
มีเด็ก ชาวก็จะแบบคน
จะหลอกเอาอะไร
คนแรกเลยที่กำลังมาเคยเจอคนนี้แล้วจำได้ว่าชื่อออกัสตัส
เอาไหมไอ้เอาครับ
เจ้าเด็กออกัสตัสเนี่ยก็จะเป็นเด็กแฟกเตอร์ที่แบบว่าชอบของชอบกินมาเจออะไรก็กินไปหมดเลยนะครับผมซึ่งในฉากนี้จริงๆแล้วเจ้าออกัสตัสเนี่ยเขาไม่ได้กิน
อ๋อ
ยายมีอะไรให้แล้วทุกคนเนี่ย
นะ
ฮะ ฮะ ยายไม่มีแล้วยายไปซื้อโค้กแล้ว
แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือเมื่อ
โอ้มีแต่ห้าร้อยเปล่านะ
ตัวมันนั้นในระหว่างอยู่ในน้ำตกแต่ที่อยู่ ตัวกัส ขนาดใหญ่
ตังใหญ่
ดูตัวเขา
กินโลดตังยาย
เจ้า
ยายกินโลดตังยาย
มันเป็นท่อสูบที่วิลลี่วองกาพูดว่าเป็นท่อสูบสุญญากาศหมายความว่าในขณะที่มัน
กูมันก็กูจ่ายไปพัน
แต่นั้นเนี่ยมันไม่มีอากาศหลงเหลืออยู่ในท่อคุณผู้ชมซึ่งหมายความว่าใน character ติดออกัสตัสเนี่ยซึ่งติดอยู่ในท่อนั้นตัวเขาเลยออกมา
อ่าแล้วน้ำแดงขวดเป็นไง
แต่ ในตัวของเขานั้นจะเกิดเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างผมบอกเลยว่าตัวเขาเปิด
แล้วใหม่เราข้าวไอ้เป็นที่นี่
ไปแล้วก็ แต่เดี๋ยวนี้มันจะ
วิธีการแปลไปเนี่ยก็คือตัววิลเลียมตัวเขาไม่ได้ตกใจแต่กลับดูตื่นเต้นที่เจอเธอเอง ฉากนี้เป็นฉากที่เกิดขึ้นกับสถานการณ์ที่เป็น ซึ่งในฉากเนี่ยวิลเลียมกับเธอก็มี มันสามารถมีรสชาติแตกต่างไปเยอะแยะมากมาย
มีเนื้อตุ๋นไหม
ซึ่งถ้าตามเนื้อ
เนื้อตุ๋นหมดจ้าเหลือแต่หมูตุ๋นจ้า
ผิดหวังเลย
แยกเจ้า
ช้า
มีรสชาติเยอะแยะมากมายแต่ที่มันติดเลยก็คือรส
เออมีกะเพรา
ตัวเจ้า ตัวก็จะถูกนำไปคั้นน้ำผลไม้ออกมา
เกาเหลาหมูตุ๋นหนึ่ง กะเพราหมูสับหนึ่ง
ที่สุดคนบ้านจะเอาไปคั้นน้ำผลไม้แต่กลับมา
ไม่กระเทียม
อันแรกใช่ไหมคะ แค่กะเพราหมูตุ๋นสอง
มาที่ฉากเป็นฉากที่ผมจำได้ว่าถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันที่ผมดูเนี่ยเป็นห้องขังอยู่โดยที่จะมีเจ้า จะเป็น ซึ่งจะเป็นไข่ ในฉากนี้เนี่ยมันเป็นข่าวของเด็กหญิงคนหนึ่งที่เธอได้ชื่อว่าเวลูก้าตัวเวลูก้าเนี่ยเธอคือ เวลาที่เธออยากได้อะไรก็จะขอพ่อแล้วพ่อจะซื้อให้ ในเวอร์ชันนี้ พอเธอเห็นเจ้าห่านของเขาก็รู้สึกอยากได้แต่ในขณะเดียวกันเรื่องอะไรเกิดขึ้นครับผมพอเมื่อเวลานั้นที่พ่อเธอเด็กหญิงเวลูก้าก็ได้เดินไปที่บริเวณที่เก็บไข่เจ้า ก็เธอยืนอยู่ตรงจุดนั้นก็ได้เปิด ซึ่งเจ้า แต่ในฉากนี้ไม่ใช่ ที่ก็ได้เธอออกไปกลับไม่มีอะไรรองรับเธอแต่มันกลับมีเพียงเสาเหล็กและอุปกรณ์มากมายหลายหลากที่ทำให้ตัวของเธอนั้นเมื่อล่วงลงไปแล้วก็ต้องถูกอุปกรณ์เหล่านั้นซึ่งผมก็บอกได้เลยครับว่าจะรอดยากแน่นอนครับ
เดี๋ยวยายผัดเสร็จค่อยบอกนะ
จะเป็นฉากที่ตูยังกล้า